สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเล่น Roblox ใน map Clone Run map Clone Run ก็คือ map ที่จะให้เราทำอย่างนี้เลยครับ ผมสอนตรงๆเลย นี่บวกเลขอย่างนี้ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายครับ เฮ้ย ดีปะวะเมื่อกี้ <laughs> อ่า อันนี้เขามีอัปเดตใหม่มา อันนี้ด้วยก็คือเพิ่มเป็นกล่องเนี่ย เราจะเลือกได้ว่าจะตีไม่ตีนะ ถ้าเลือกตีเนี่ยเราก็จะเสียค่าตัวโคลนเราข้างล่างใช่ไหม แต่ก็จะสุ่ม item อย่างไรเนี่ยครับ เอ้ย ได้ดาบสีม่วง ครั้งแรกนะที่ผมได้อันนี้มา เราก็บวกเลข อันนี้ลบเจ็ดเอาเลยมา เพิ่มพลัง ได้แต่วะ <laughs> อันนี้ไม่รู้น่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งหรือเปล่า อ่ะ ลบสาม อันนี้บวกอย่างเดียว ลองคูณหนึ่งจุดหนึ่ง โอ้ มันเพิ่มมานิดเดียวนี่หว่า คูณหนึ่งจุดหนึ่ง ลบห้าเลยปะ เอาดิ เฮ้ย เป็นดาบแดง เฮ้ย ดีปะวะ ดาบม่วงหรือดาบแดงเดียวกันวะ มา บวกนี่ดีกว่า บวก อ่า ไม่เอาละ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญก็น่าจะได้เหรียญที่เป็นตังค์ไง เหรียญเหรียญที่เราไปใช้ซื้อของ ไปดีกว่า เราต้องเน้นอันนี้เลยครับ เพิ่มปริมาณให้ชนะ เฮ้ย มันจะได้ปะเนี่ย บวกสิบห้า ลบไป อ่า อันนี้ลบสิบเก้า เฮ้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นดีกว่าปะวะ โอเค ไอ้เลือด ไหวอยู่ ไหวอยู่ เฮ้ย เรามี super clone สองตัวเลยครับ อันนี้ มา เรามาต่อกัน อ่า มันมีการ rebirth ด้วยนะ อันนี้เราต้องใช้ ใช้ตังสองร้อยยี่สิบห้ากับเลเวลสี่สิบห้า ตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่ เช็คไงวะ เลเวลเท่าไหร่ ฮะ ไม่รู้อะ เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ปะ เริ่มกันเลย อ่า บวกแปดดีกว่า ไม่เอายังไม่เอา พยายามช่วงต้นเกมอ่ะ ผมจะบวกเป็นเลขเดี่ยวๆก่อน ไอ้คูณ หนึ่งจุดห้า นี่คือ สี่สิบแปด คือ หนึ่งจุดห้า เพราะบวกยี่สิบเก้า เยอะกว่า อ่ะ บวกเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ก่อน เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด มันจะเยอะกว่านะ อ่า ลบสิบหกเลยอันนี้ เลขเราเกินร้อยแล้วคำนวณง่าย อ่า ลบสิบแปดอ่ะ บวก ไอ้ลบเก้าครับ บวกสี่ บวกสิบสี่ ไป สีเขียวนี่บวกยาวๆ อันนี้ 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 ลบสิบแปดอ่ะ จะได้เหลือร้อยหนึ่ง เอียด เบรกกัน อ่ะ ลบยี่สิบไป ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ อ่ะ เอาดาบ เอาดาบ เออ ดาบม่วงไป อันนี้ลบสิบแปดอ่ะ ลบสิบ บวกสิบสอง ข้างหน้า ข้างหน้าบวกสิบ อ่า บวกสิบเอ็ดดีกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนี่มันเท่าไหร่ไม่รู้อะเฮ้ย มี barrier ด้วย อ๋อ โอเค ต้องตี barrier ก่อน ไหวปะเนี่ย ตัวเกมมีอัปเดตมาเยอะเลยนะ จากคราวที่แล้วที่ผมไปเล่นน่ะ เออ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้นั่นไว้ให้ตัว ลิงก์ เป็นไอ้นั่นน่ะ ทางขวาบนเนาะ ขึ้นให้ตัวที่ผมทำไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ spawn ได้ อ่ะ spawn เลย อ่า เรารีบเล่นดีกว่า บวกเลขสิบสอง ลบไปเลขตัวเดียว เพียวๆ บวกสิบสองไป เนี่ยอันนี้มันง่ายหน่อย สีเขียวสีแดงเนี่ยไม่ยาก เนี่ยเพราะเนี่ยเริ่มเริ่มคำนวณเยอะแล้ว บวกสิบแปดดีกว่า ไปเริ่มคำนวณ บวกเลข เฮ้ย ลบสี่ดีกว่า น่าจะน้อยกว่า เฮ้ย อันเนี้ยเริ่มยาก อ่า ลบสิบหกไป อ่า ถ้าลบยี่สิบห้านี่คือลบประมาณยี่สิบห้า ลบสิบเจ็ดดีกว่า บวกไป ข้างหน้าคูณหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยคูณหนึ่งจุดหนึ่งมันได้น้อยมากเลยครับ ลบ ลบสี่อ่ะ บวกสี่ ลบสิบเก้า อ่า เอาเดี๋ยวอ่ะ อ่ะ เอาตังค์ เอาตังค์ เฮ้ย ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ไปร่างโคลนเฉย ดีดีครับดี เราจะได้ชนะง่ายขึ้น ดีถึงบอสแล้ว อันนี้มีไอ้นี่ มีกำแพงป้องกันอยู่ ตีเข้าไป เราตีปราสาท เรียบร้อยชนะ ไอ้ตังค์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราต้องวิ่งเก็บหรือเปล่านะ น่าจะเข้าเองมะ เรา เราไม่เก็บดูสามอัน อ๋อ มันเข้ามาหาเราเอง เฮ้ย เรานี่ได้หรือยัง รีเบิร์ต ยัง ผมว่าเราต้องเล่นไปอีกเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้มี อัน อันนี้มีอัน อ่า มีอันใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ unlock clone ใช้ Robux ซื้อโคลนใหม่ได้ เฮ้ย ร่างกล้าม เป็นโคลนแบบที่ตามเราธรรมดาปะ เฮ้ย Skibidi Toilet อะไรปะเนี่ย ตำรวจ ลู Mega ที วี Titan Speakerman โอ้ มีเพียบเลย มีร่าง robotic ด้วย อะไรไม่รู้เต็มหมดเลย ลองดูเอาครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจ ผมเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า มา เราตัวธรรมดาก่อน เออ มันอัปเกรดทางซ้ายมือได้ด้วยนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมกดดูเนี่ย ถ้าตังค์ผมเหลือเดี๋ยวอัปเกรดดีกว่า น่าจะต้องอัปเกรด เพราะว่าตัวเรายังไม่ค่อยแข็งแรงเลย ช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ย บวกหกดีกว่า บวกหก ลบยี่สิบห้าไป สี่อันนี้ บวกไป บวก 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 ง่าย บวกไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้อะไร อ่า ถ้าเนี่ยเกือบ จะเกือบยี่สิบ บวกสิบเจ็ด อ่า บวกเปอร์เซ็นต์ดีกว่า งั้นก็เอาเปอร์เซ็นต์ไปก่อน อันนี้ลบสี่ครับ น้อย ต้องลบน้อยๆ เฮ้ย ไป เหรียญ ลบแค่สิบพอ เฮ้ย กล้าม ตีไป ตีไป ได้ร่างโคลนดีมาก ลบลบ เฮ้ย ข้างหน้า ปราสาทเปล่าๆ แต่เลือดเยอะ เออ ที่เห็นปราสาทเลือดมันไม่เต็มอ่ะ น่าจะเกิดจากนี่ปะ อัปเกรด อัปเกรดอันเนี้ย ใช่ปะวะ ผมไม่แน่ใจ มันจะมีลบ damage เริ่มต้นด้วย นี่ลองไปดูอีกทีหนึ่ง เราอัปเกรดดีกว่า ผมว่าอัปเกรด start starting clone โคลนเริ่มต้น เพิ่มมาหนึ่งตัว แล้วอัพ damage อ่ะ เริ่มต้นกี่ตัวน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็บวกนี่หนึ่งตัว เออ สามารถดูตรงกลางได้นะ บวกกี่ตัว เริ่มต้นมันหกตัวเนาะ ลบสามไป นี้บวกสี่ นี้บวกเป็นเลข บวกเป็นเลขนี่จะดีกว่าช่วงต้นเกม เอ้ย อันนี้อะไรวะ ลบสิบ ได้แหละดาบ ดาบแดง มันเพิ่ม damage เท่าไหร่อ่ะ มันไม่บอกว่ะ นี้ลบหกอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ดาบแดงแล้ว ให้เกียรติเปลี่ยนดาบ หกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ เฮ้ย ได้เยอะ โอ้ สามสอง เหรียญป่ะ เหรียญ เหรียญ ขอเหรียญหน่อย ลบแค่เก้าพอครับ นี้อาจจะได้นั้นหรือเปล่า ร่างโคลน เฮ้ย ได้ร่างโคลนมาช่วย ลบสิบสองไป บวกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลบสิบเอ็ดพอ ลบสิบหก เฮ้ย ปราสาทลายหมา ปราสาทส้นตีนหมา ตีไป ตอนนี้ผมอัปเกรดอะไรได้ มีเพิ่ม อ๋อ เพิ่มชีวิตของโคลนได้ จัดไป จะได้ถึกขึ้น มา วิ่ง อ่า บวกสิบสี่ ก็เกือบครึ่งหนึ่งของเจ็ด เฮ้ย น้อย ผมว่าบวก <laughs> บวกเจ็ดดีกว่า อ่า บวกเลยเนี่ย ตรงๆง่ายกว่า บวกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสอง ยี่สิบห้า บวกสิบสอง บวกสิบเอ็ด นี่สิบสาม สิบสี่ ลบเท่าไหร่ดีวะ ลบสิบหกดีกว่า อันนี้ได้เหรียญ อันนี้น่าจะเป็นคูณ หนึ่งจุดสาม นะครับ โอเค ได้เยอะกว่า เหรียญอีก เหรียญอีก ลบแค่สามพอ บวกสิบแปด อันนี้ลบสิบสองพอ ยี่สิบ บวกสิบเอ็ด ลบไปสิบ อันนี้บวกพยายามลบเป็นเลข ลบเป็นเลขนี่น่าจะน้อยกว่า นี่ลุย มีปราสาทข้างหน้าป้องกัน เอ้ยกำแพงข้างหน้าป้องกัน นี่มัน มันกระเด็นถอยหลังด้วย เอ้ยเอ้ยล่วงไปหนึ่ง เอ้ากลับมากลับมา ตรงตัวกระเด็นแล้วไปข้างหลัง โอเคครับ งั้นวันนี้ผมมากันคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะ อ่า บางวันถ้าเป็นคลิปเล็กๆอย่างเงี้ย ผมอาจจะลงหลายคลิปนะ ถ้าผมตัดทันเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดมันทุกอย่างเลยนะครับ โอเค แล้วคอมเมนต์กันมานะ ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบไหน จะเป็นแมปที่ผมเคยเล่นไปแล้ว หรือว่าจะเป็นแมปใหม่ก็ได้นะ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ หรือถ้าอยากจะให้คนอื่นได้เห็นด้วยก็สามารถเข้าไปในชุมชนนะครับ แล้วก็ไปโหวตกันได้ ผมจะเอาลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ โอเค ส่วนลิงก์แบบเนี้ยเดี๋ยวก็อยู่ในคลิปนี้แหละ น่าจะอยู่ในรายละเอียดคลิปไปก็คอมเมนต์ อ่า เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ